สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับเรามาติดตามสถานการณ์เจ้าฟันปีศาจครับ อู้มาเร็วมากว่าอาการเขาจะไปยังไงมายังไงเป็นยังไงครับ เราต้องมาสอบถามก่อน แล้วตัวเดินมันเดินแล้วมันมีเสียงมีปัญหาอะไรไหม เดี๋ยวต้องไปสอบถามเขาก่อนครับว่า ไอ้ที่เขาเปลี่ยนมามันใช้ได้ไหม หัวหน้าจร๊ยทำงานแต่เมื่อวานแล้วครับวันนี้ก็น่าจะ วันนี้น่าจะเก็บงานครับ สวัสดีครับหัวหน้าจร๊ย เอ้ย ไอตัวเดินเป็นไงบ้างไง มีเสียงไหม
ใคร
มีเสียงดังไหมไอตัวเดินที่เปลี่ยนใหม่ ไม่มีวะปกติ ยังเดินได้เหมือนเดิม
ถ้าเสียงดังถ้าแกบอกจะเปลี่ยนเลย
อ๋อถ้าเสียตังค์เยอะ
ไม่ถ้าเสียงมันดังอ่ะแกว่าจะเปลี่ยน
อ๋อถ้าเสียงมันดังถ้าแกว่าจะเปลี่ยนครับโอ้ มีการยกอยู่ครับ อันนี้ก็ ยังไม่ได้เอาออกครับดินงานยังไม่จบ ถ้างานจบเมื่อไหร่ครับขอคันนี้จะเอี่ยม เหมือนแกะกล่องเลย
ข้าวก่อน
เอาลงเลย
ข้าวก่อน
อ๋อเฮ้ยขา ยังเหมือนเดิมเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกับหัวหน้าจร๊ยครับ ฝั่งไหนเนาะ ฝั่งนี้หรือเปล่า อุ้ยเปื้อนโคลนหมดเลยครับ เดี๋ยวเราต้องสังเกตดูว่า มันดังไหมเวลาลงครับ
พอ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 อย่ามาบอกสะบัดอยู่แถวนี้ก่อน
ของวัดเด้อ
เออของวัดเด้อ ว่าองค์ของหลวงใช่หรอ
เออ
โอ้เสียบอยู่ดิอุ้งคงหลวง
ไปไปไปลงลงลง ลงเสร็จจะได้กินข้าวเอ้าทำไมมียางรถไถมันรั่วบ่
รั่ว
เอาไปป่าครับ รถคันนี้ก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่าง
ยางรถไถเขารั่วเสร็จปุ๊บเขาไม่ผ่านะ
ครับ
เขาใส่ทำไมเลย
อ๋อเปลี่ยนสับเปลี่ยนเลยบ่
เรียนเลย
โอ้อันนี้ก็เอาไปเก็บไว้ เป็นอะไร
อันนี้อันนี้เอาไปปะไว้นั้นรั่วก็เอาอันนี้มาใส่
อ๋อ ถือว่า
ไม่ต้องเสียเวลา
ทำงาน เสียเวลาทำงานได้เร็วมากนะ ทีมงานนี้ครับ ช่วยมันแตกฝั่งไหนมาฝั่งนู้นบ่ฝั่งนี้บ่
ต้องใส่มันใส่ฝั่งไหนอ่ะ
เดี๋ยวมันหันหน้ามาทางไหนจ้ะ
อ้าว
อ๋อ
รถรถรถ
น่าจะเป็นฝั่งนี้ครับ เพราะว่ามันหันหน้ามาฝั่งฝั่งนี้แหละ ฝั่งที่
ใส่เปล่า
เนี่ยฝั่งนี้แหละครับ
ปิดตำนานดัม Green ครับ
เรานึกว่าจะฝั่งโน้นครับฝั่งนี้
มัวแต่ถ่ายหัวหน้าจะรถชนตับอนาถ โอ้เหรอ ตังของโน่นนี่
ฮะ หัวหน้าจอยดับอนาถ <laughs>
ดัม Green ตับอนาถ
อ๋อ <laughs> เอาลงไหม ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ ยกก่อนยกขึ้นก่อน คำยันครับ ยังไม่ตรง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมาเด้อ รถส่งนักเรียนด้วยเบาๆหน่อยลูกพี่ เออ ลงมาครับ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำงานเลย วันนี้ประมาณ อีกหนึ่งวันน่าจะจบครับแล้วก็ไปที่ใหม่ ขาไอ้ค้ำยันอ่ะไม่ตรงได้นี่ อันตรายมาก เรียบร้อยครับ ลงแป๊บเดียว ตรงนี้ก็มีปลาครับ ยังไม่หมด น้ำ มีปลาตัวใหญ่ด้วยนี่ เฮ้ยมีตัวใหญ่ดิ ไปแล้วครับ ก่อนจะทำงานเขาก็จะพักกินข้าวประมาณ อ่า สามสิบนาทีครับ เลย เจ้า ไทลานครับ เฮ้ยจอย โอ้ยเจ้าดิจอย เออ เลี้ยวไปดีๆหน่อย ไปไปไป เมียเขาอยู่ใกล้นะไม่กล้าทำอะไรหรอก สีภรรยา หัวหน้าโจ้ยจะกลัวมาก กลัวคนเดียวครับ เขาแก่เขาก็ไม่กลัวนะ ก็กลัวคนเดียวนี่แหละ ตามที่สังเกตเห็นมาครับ เขาจะกลัวสีภรรยามาก เรียบร้อยครับเดี๋ยวจอดกินข้าวกันเลยครับ เราก็มากินข้าวกับหัวหน้าโจ้ย เดี๋ยวพามาดูสระ วันนี้น่าจะจบครับ จบแน่นอน นี่ครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้ว อันนี้น่าจะ อันนี้น่าจะโอเคครับ จระบียังไม่ต้องอัดเดี๋ยวกินข้าวกันครับ เดี๋ยวเอาเทรลเลอร์ไปเก็บตรงไหนเนาะ ช่วยกันดีครับ ใช้สีภรรยาเลย เฮ้ย จะขับอันนี้บ่ โอ้ ในอนาคตไม่ต้องไปไหนเลยครับ ย้ายรถก็นี่เลยครับเจ๊พึ่ง เป็นไหมเนี่ย ไม่รู้ เฮ้ยอย่าตกคลองนะลูกพี่ อ่า
นู่นนี่ ดูหัวเกียร์
มาดูหัวเกียร์ครับ
หัวเกียร์หัวเกียร์ อาอาทางไหนอ่ะอาทางไหนอ่ะไม่ต้องมองไม่ต้องมองหน้า
โอ้อ่า เฮ้ยจอยจะถอยบ่ อู้ เฮ้ยพึ่ง รถเด้อรถรถกระบะจอดเด้อ อ่าเรียบร้อยครับไม่เป็นละ
ต้องไปเร่งรถ
โอ้
แล้วมันก็น่าเกี่ยวไม่เจอก็
เอาเรียบร้อยครับ ลงมา
เอาไม่ดิ
ตัดดีไหม เกียร์ว่างยัง
วางแล้ว
เออ โอ้แบตเริ่มจะไปแล้ว
ไหนอาทางไหน ดันไปนู่นดิ
ไม่ได้ไปนี่มันขึ้นไปนี่ไม่ใช่เหรอ
เออ
เออเอาเอาเอา
เออก็ดันถูกแล้วอ่ะ
เออ
โอ้
ดันทูอะไรมันเดินหน้าไปนู่น
เอา
ตั้งเกียร์ถอยเกียร์ถอยดิ
ก็ดันไปแต่มันไม่ถึงอ่ะ
เถียงกันแล้วครับ
มันไม่ไม่งับหรอก
ไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ถูกเกียร์หนึ่งครับ เฮ้ยเกียร์สองถูกเกียร์สอง ไม่เข้าไม่เข้าอ๋อเข้าแล้ว <laughs> เอ๊ะมันเข้าง่ายเนี่ย
ไม่เลยเหรอไม่เลยเหรอ
ถอยเลย
โอ้
เฮ้ยรถ
หักเข้าตรงเนี้ยซอยแคบเนี้ย
รถกระบะเด้อ
เลยเลย
รถรถกระบะมาเด้อ
เดี๋ยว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 นายกต้องไปก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยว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  รถกระบะไปก่อนเด้อเออ โอ้โห
อะไรนี่แหบไปนู่น
ไอเอฟไปเอฟลงคลองเลยลงคลอง ใส่เกียร์ ไม่เข้าไม่เข้าโอ้ ใช้เมียในการขับรถครับ <laughs> มันต้องช่วยกันทำมาหากินครับ เพราะว่าหัวหน้าจร๊ยปวดขา อันนี้ก็ประสงค์ทรัพย์ครับ รถน้ำแข็ง อ่ะ มาลุ้นกันครับว่าจะถอยเข้าซองได้ไหม กับรถยาวๆเออมือไม่ต้องจับกระจก
มือมือไม่ต้องจับกระจกมือไม่ต้องจับกระจก
เฮ้ย ตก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 
หัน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 
เฮ้ย ตกตก <laughs> เฮ้ย ตกตก
เอาหักเลย
เฮ้ย
หักหน่อยหน่อย
หักหน่อยหน่อย
หักหน่อยๆครับ
หน่อยแค่ไหนอ่ะ
เลยเลยเลย
<laughs>
หักถูกไหม
ไปพอขึ้นขึ้น
ขึ้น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  ไม่เป็นไรครับ ถ้าตกคลองก็มีเจ้าแคทมาลากให้ ไม่มีปัญหา
เอาเลยยาวเลยยาวเลย
โอ้ เก่งเหมือนกันนี่นี่
มองมองมองขามันดิมองขามัน
อ่ามองขา นายโจ๊กสบายแล้วครับ จะวางมือแล้วก็กลับ บริษัทให้เจ๊พึ่งเขา ขับแมคโครเองแล้วก็ขับย้ายเองหมดเลย
เอาหักเลยหักไปนู่น
เฮ้ย
หักหักหัก
อู้
เลยเลย
โอ้
ล้อไม่ต้องฟรีล้อไม่ต้องฟรี
อ่าไม่ต้องฟรีไม่ต้องฟรี
เลย
ไม่ต้องฟรี
มองมองมองกระจกฝั่งนู้น อ๋อ
โอ้ยปลอดภัยครับ
โอ้
เฮ้ย
เราให้มอเตอร์ไซค์ไปก่อน
โอ้ย ตกใจ <laughs>
สายด้วยครับ
นาทีระทึกครับ เฮ้ยถอยที่แคบๆก็ถอยได้ด้วยนี่ไม่เป็นไร
เฮ้ย
ไปไหน
ไม่เห็นหรอ
อ๋อพี่รับเจ้าของเลย
เปล่า ต้องส่งข้าวส่งน้ำนั่นน่ะ
เฮ้ย ต้องเรียกครับต้องเรียก
เฮ้ยรถกระบะเก็บไว้เด้อ
เฮ้ยมาเลย
รถกระบะเด้อเก็บไว้เด้อ
ไปไปไป
โอ้แน่นอน แน่นอนมากใช้เมียได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดด้วยนี่
ปากไม่ต้องเลี้ยวไว้เลี้ยวอย่างอื่น
เออเอาไว้เลียอย่างอื่น <laughs> วู้ เอ้ยจอยทำไมพูดอย่างนั้นน่ะ การไม่ต้องเลียไว้เลียอย่างอื่น โอ้ยมึนมึนเหมือนกันเลียอะไรไม่รู้ อุ้ยดินทรายสวยมากครับ
เอาไอติมอะไรอย่างงี้ก็ว่าไป
อ๋อไอติมอะไรบ่
โอ้ โอ้
อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจอดกินข้าวกันครับสำหรับคลิปนี้เราก็อำลาเพียงเท่านี้ครับ ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับอย่าลืม <laughs> สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ